จ้า เจอไข่มันจ้า อืม อืม น่าได้แล้วพี่น้องเอ้ย มาตายแล้วแรงนี่อืม ไม่มีเซียนหาเห็ดเป็นเลย ได้กับฟุก ได้กับฟุกอี <laughs> นี่เห็ดอย่างหูนะ เออ เนี่ยตะกี้ได้ตรงเนี้ยสองดอก ว้า ฟุกแล้วต้องมีแหมเนี่ย เนาะ โอ้ยเห็ด เห็ดมันปู ว้ามีแต่ดอกไงพี่น้องนะข้างในพุ่นนะ ฝนก็มาแล้วโอ้ อะไปต่อพี่น้อง เป็นไข่มันดิ ว้าหมันเจ้าวะ เออเนี่ย โน้กำลังคล็อก นั่น เริ่มหมานละเริ่มหมานไข่ละ
ต้องไปหาไอ้น้องมอน
อืม เฮ็ดอย่างเขาหูนะเฮ็ดเมา เกิดอยู่ห้องบล็อกได้แล้วอีกลูกหนึ่ง ได้หยามา ได้ โอ้ อืม